โหเฮียโฟเข้าไปในหัวกะโหลกไดโนเสาร์นะครับเพื่อนๆเฮ้ย โอ้โหโดนไดโนเสาร์กินกันเลยเหรอ
พอช่วยเฮียด้วย เฮียโดนกินแล้วเจอพอเจ็บเจ็บเจ็บมือตัวเล็ก
อะไรนะ
ตัวเล็ก
ทีเล็กเหรอไหนไหนพาหมาไปดูหน่อย
นี่ไง
นี่เหรอตัวนี้เหรอพี่พร โอ้ยพี่โฟกกลายร่างเป็นไดโนเสาร์ไปแล้ว
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ เปลี่ยนรู้ไหมว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนใช่ อยู่ภูพัน
อะไรนะ
อยู่ภูพัน
อ๋ออยู่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์เหรอ
ใช่ ใคร นี้
ไหนพี่พอเจอไข่ไดโนเสาร์เหรอ
ใครเสา
ไหนไหนพาหมาม้าไปดูหน่อย โอ้โห มีไข่ไดโนเสาร์อยู่เนี่ย3 ฟองพี่โฟก อุ้ยดูดิดูดิฟองใหญ่มากเลยนะเราซูมเข้าไปดูซิดูดิมันกำลังจะแตกมันกำลังฟักไข่เป็นตัวหรือเปล่า โอ้แล้วตรงนี้ก็เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ด้วยนะอุ้ยแถวเนี้ยมันอาจจะมีทีเล็กอยู่แถวนี้ก็ได้นะพี่โฟก มาม่าต้องวิ่งหนีไปแล้วมาม่าไปก่อนนะ เฮ้ย พี่พอมาดูนี่สิ
เสาดู
อุ้ย อันนี้มันคืออะไรนะอุ้ยหัวกะโหลกไดโนเสาร์เพื่อนๆหัวกะโหลกไดโนเสาร์ใหญ่มากเลยอะ อุ้ย โอ้ โหพี่โฟกว่าหัวไดโนเสาร์นี่มันเป็นพันธุ์อะไรอะครับ
ครับ
พี่เฟียสรอดได้ไหมอะ โหเฮียโฟเข้าไปในหัวกะโหลกไดโนเสาร์นะครับเพื่อนๆเฮ้ย โอ้โหโดนไดโนเสาร์กินกันเลยเหรอ เฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยเว้ย
พอช่วยเฮียด้วย เฮียโดนกินแล้วเจอพอเจ็บเจ็บเจ็บมือพอช่วยเฮียหน่อย อันทางนู้นครับ
เฮ้ย
นี่เฮีย ตัวเล็ก
อะไรนะ
ตัวเล็ก
ทีเล็กเหรอไหนไหนพาหมาไปดูหน่อย
นี่ไง
นี่เหรอตัวนี้เหรอพี่พร อุ้ยตัวนี้ทีเล็กจริงๆด้วยดูฟันมันสิครับใหญ่มากเลยพี่พร อุ้ย ว้าวไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลย โอ้ยพี่โฟกกลายร่างเป็นไดโนเสาร์ไปแล้ว นี่พี่พรดูดิมีรอยเท้าไดโนเสาร์ด้วย โอ้ดูดิ
เข้าไป
หนูเท้าใหญ่มากเลยนี่เท้าแค่ข้างเดียววะเนี่ย ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ นี่มันตัวไดโนเสาร์พันธุ์อะไรเนี่ยมันที่มันเป็นหัวเหล็กๆใช่ไหม
มีอีกคัน
อุ้ยพี่พอสดูตรงนี้สิเขากำลังแข่งกันเขาก็เอาหัวชนกันแบบนี้เลยนะเฮ้ยชนชนชน ระวังหางมันนะหางมันยาวมากเลยอ่ะดูดิโอ้โห ยาวจริงๆครับเพื่อนๆโอ้โห
เฮ้ย
ตัวนี้ โอ้โห signature เลยครับเพื่อนๆมันเป็นไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ที่ตัวใหญ่มากเลยดูดิเทียบกับไซส์พอสเฟียสดู
นี่ตัวใหญ่
โอ้ดูดิขามันใหญ่มากเลยเพื่อนๆ ตัวเนี้ยเขาบอกว่าสมัยก่อนมันดิ้นได้ด้วยนะ ตอนนี้มันอาจจะพังไปแล้วนะคะเพื่อนๆใครจะลอดท้องไดโนเสาร์ เว้ย <laughs> ไปเร็วลอดไปเลย
มาเจ็บด้วย
ระวังลอดไปลอดไป ว้าว โอ้พี่โฟล์คมาดูตัวนี้สิครับ นี่มันไดโนเสาร์คอยาวนี่นะ
ของพี่โฟกเลยเนี่ย
ใช่ตัวใหญ่มากไหนพี่โฟล์คลอดท้องไดโนเสาร์นี้ โอ้ ตอนนี้พวกเรากำลังหลบอยู่ใต้ท้องไดโนเสาร์อยู่นะเฮ้ยเราได้ยินเสียงท้องเขาไหม
ไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้มันกินพืชครับหมาม่ากินพืชครับ
แล้วตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยโอ้ตัวนี้เป็นตัวคอยาวเหมือนกันนะครับแต่มีสีสันสีเขียวนะครับ โอ้ดูดิมันโผล่ออกมาจากในป่านะครับพี่โฟกเฮ้ยพี่พอพี่เฟียสตามหมามา ข้างในบอกว่ามีไดโนเสาร์หลายพันอีกนะ อุ้ยตัวนี้ก็มีอีกพี่โฟกคอยาวอีกตัวหนึ่ง เอ้ยพี่พอสดูข้างบนนั้นสิมีไดโนเสาร์อยู่บนข้างบนด้วยอ่ะ เฮ้ยน่ากลัวจังเลย ตอนนี้นะครับพวกเราก็เข้ามาในดงไดโนเสาร์แล้วครับพี่โฟก พี่โฟกต้องระวังนะ ระวังมันจะกัดพี่โฟกนะ ดูดิดูดิมาตัวแรกเราเจอตัวอะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้มันไดโนเสาร์พันธุ์อะไรเนี่ยหมาไม่เคยเห็นเลยหน้าตามันแปลกๆนะ โอ้โห โอ้โหตัวใหญ่จริงๆครับนี่ เป็นไง โอ้มันร้องยังไงอะพี่โฟก
ปากมันเป็นแหลมๆไปเนี่ยครับ
โอ้ปากมันแหลมมากเพื่อนๆดูฟันสิครับโอ้ ดูเขี้ยวเขาอะแหลมมากเลย
ตัวนี้เป็นตัวที่โหดเลย กินคนได้เลยนะเนี่ย
ระวังนะมันจะกินพี่โฟกนะออกมาดีกว่านี่น่ากลัว
นี่ ขึ้นไป นี่
โอ้โห ดูเขี้ยวมันใหญ่มากเลยพี่โฟกไหนดูดิมันมีขี้ฟันปะเนี่ย <laughs> โหดูลิ้นมันดิเฮ้ย โอ้ยน่ากลัวพี่โฟก <laughs> นี่เด็กๆดูตรงนี้สิครับเนี่ยมันเป็นตัวอะไร
แรปเตอร์
โอ้โห raptor นี่เจอฝูง raptor เพียบเลยครับเพื่อนๆมีหลายตัวเลยไหนมีกี่ตัวมาม่าขอนับก่อน1 2 3มี3ตัว
มันกัดมือ
เอาพี่โป๊ทำไมปล่อยให้ raptor กัดมืองั้นน่ะ เอาลงมา เอา
ไม่โดน
อุ้ย นี่มันตัวที่พี่เฟียสชอบหรือเปล่า ดูดิมันมีครีบแหลมๆอยู่ตรงข้างหลังอ่ะพี่เฟียสตัวเนี้ยเขาว่าใจดีนะ แล้วมันก็กินพืชด้วยครับเพื่อนๆ ดูดีครับดวงตาเขาดูหน้าตาใจดีมากเลยครับจมูกแบบรูบานๆนะ
ข้างหน้ามีสะพานด้วย ไม่มีเรือด้วย
โอ้โหไหนไหนไหนเรือว้าวมีเรือจิ๋วเอาไว้หนีไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ย ไหนดูสิเฮ้ยพี่โฟก อุ้ย นี่มันไดโนเสาร์คอยาวอยู่ตรงนี้นี่นะโอ้แสดงว่าตรงนี้มันเป็นเกาะไดโนเสาร์แน่ๆเลย พี่พอชอบตัวนี้เปล่า
เรือ เรือเรือเรือ
ไหน
เรือเรือ
อู้เรือตรงนี้เอาไว้หนีไดโนเสาร์ด้วยนะครับเพื่อนๆอุ้ยพี่พอสอะไรอ่ะอุ้ยดูดิดูดิดูดิมีจิ้งเหลนเกาะเรือด้วยครับเพื่อนๆโอ้อันนี้ก็เป็นดงไดโนเสาร์เหมือนกันนะครับ
อุ้ยอะไร
นี่ทางนี้ก็น่าสนใจนะ นี่ไงพี่โฟกตัวที่พี่โฟกชอบหรือเปล่าที่มันชอบเอาหัวชนกันนะครับเป็นพันหัวเหล็กไงใช่เปล่า โอ้ตัวนี้มันใหญ่มาก
ไม่ดู
ตัวนี้ดุเปล่า
ไม่ดูครับ
โอ้จริงหรือเปล่าเนี่ยมาม่าบอกให้มันสู้กันอ่ะมาม่าว่ามันน่าจะดุนะ
แต่ถ้ามันอยู่ในเรื่อง Jurassic World มันจะกัดคนเลยแหละ
พี่โฟครับมาม่าว่าตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะได้เจอมันนะครับ
เพื่อนๆครับพี่โฟกไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย